สวัสดีครับ พบกับช่อง The Scoreboard สกอร์พารวยนะครับ ประจำวันที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ ก็เช่นเคยครับ มาสรุปในกลุ่ม B กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ให้ไว้ทั้งหมด 11 คู่ด้วยกันนะครับ ชนะสูงแรกไปแค่ 3 เท่านั้นนะครับ สูงเต็ม 5 ย้ำ 3 ฟรี 3 แล้วก็ตายไป 2 นะครับสำหรับคู่ดึก เราก็นะครับเน้นย้ำกับสมาชิกอยู่ตลอดนะครับว่าให้ลงทุนในส่วนของสูงเต็มนะครับ ก็นะฮะก็พอได้กำไรกันอยู่บ้างนะครับ เมื่อวานนี้คู่หัวค่ำนะครับ เมืองทองนะครับ ก็ย้ำหลังไปนะครับ แล้วก็2ทุ่มครึ่งนะครับ คู่ของอินเดียก็สามารถทำกำไรกันไปได้นะครับ เปิดต่ำยิงไวนะครับ ครึ่งแรกซัดกันไป 3 ประตูเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีคู่หนึ่งของทางด้านฮัมบูร์กก็น่าเสียดายนะครับ ที่จะลดช่องว่างที่เพื่อลุ้นนะครับแชมป์บุนเดสลีกา2นะครับ ก็คาบ้านกันไปนะครับ เมื่อวานนี้ โอเค ส่วนทางด้านของบุนเดสลีกานะครับ ก็เป็นนะครับเจ้าบ้านโบรุเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่สามารถเอาชนะไฟบวกไปได้ถึง 3 ประตูต่อ0นะครับ ก็ชนะนะครับบอลเต็งนะครับต่อ 1 ลูกก็ชนะไปนะครับ แล้วก็สูงเต็มนี่ก็ยกไปนะครับ เกือบจะไม่ยกแล้วเชียวนะครับ มาได้ประตูที่ 3 นะครับ ตอนใกล้จะหมดเวลาเนาะก็นะครับก็ถือว่าชนะราคาไปได้พอสมควรนะครับ แล้วก็สามารถลงทุนนะครับทำกำไรไปได้นะครับ ทั้งสูงเต็มนะครับ แล้วก็บอลเต็งเนาะก็นะครับประมาณนี้เลย ส่วนวันนี้เราอยู่กันที่บุนเดสลีกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับคู่ของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ พบกับบาเยิร์นมิวนิกเตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งวันนี้นะครับ เป็นคู่นะครับลุ้นแชมป์ของนะครับไม่ใช่ลุ้นแชมป์เป็นคู่แย่งนะครับ แย่งหัวตารางนะครับของบุนเดสลีกาเขานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสถิติพบกันก่อนนะครับ 6 นัดหลังสุดนะครับที่พบกันเลเวอร์สามารถชนะไปได้แค่ครั้งเดียวเสมอ 2 แล้วก็แพ้ 3 นะครับ ก็ออกสกอร์สูงทั้งหมดเลยนะครับ ส่วน ผลงานล่าสุดของเลเวอร์คูเซ่นในการเล่นเป็นทีมเหย้านะครับของลีกนี้นะครับ ก็สามารถชนะไปได้ถึง 3 ครั้งนะครับ แล้วก็เสมอ 2 ครั้งนะครับ ส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาเยิร์นมิวนิกการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ 5 นัดหลังสุดนี่ก็ชนะไปถึง 4 นะครับ แพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับ แพ้ก็โอ้โหแพ้ให้กับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ เป็นสกอร์ช็อกเลยวันนั้นนะครับ 5 ประตูต่อ 1 โดนซะยับเลยครับ นานๆบาเยิร์นจะโดนยับแบบนี้สักทีนะครับ ส่วนทางด้านตารางคะแนนนะครับ เลเวอร์คูเซ่นนะครับนำอันดับ1นะครับนำบาเยิร์นอยู่2คะแนนนะครับ วันนี้นะครับถ้าหากมีผู้ชนะนะครับ เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็จ่าฝูงจะเปลี่ยนมือทันทีนะครับก็ต้องมาลุ้นกันส่วนเลเวอร์คูเซ่นนั้นเล่นมา21นัดแล้วยังไม่แพ้เลยนะครับยังไม่แพ้เลย วันนี้นะครับจะนะครับ ยังคงรักษาสถิติไว้ได้อยู่หรือเปล่านะครับมาดูราคาต่อรองกันบ้างนะครับ ทางด้านราคาพูลนั้นแล้วเขาให้โอกาส ชนะเนี่ยทั้งสองฝั่งเท่าๆกันดูจากพูลชนะนะครับ เจ้าบ้าน 2.38 ทีมเยือน 2.75 นะครับเสมอเต็มเวลาอยู่ที่ 3.75 นะครับฟังแฮนดิแคปนะครับเป็นราคาขาวเลยนะครับ ก็ให้ทางฝั่งเจ้าบ้าน ได้เปรียบนิดๆนะครับ ส่วนสูงเต็มเวลาอยู่ที่3ลูกนะครับ3ลูก ไปดูราคาหน้าเว็บกันครับ ทางด้านราคาหน้าเว็บนะครับให้ทางเลเวอร์นะครับต่อปออยู่นะครับ ก็แล้วก็สูงเต็มเวลาอยู่ที่3ลูกนะครับพูลเสมอเต็มเวลา 3.64 นะครับแล้วก็พูลชนะกับ พูล 1x2 นะครับให้พอๆกันนะครับ ในส่วนของสูงแรกนั้นเปิดมา 1.25 นะครับน้ำขาวๆเลยนะครับพูลเสมอ 2.33 แน่นอนเป็นบอลบุกทั้งคู่นะครับ ก็นะครับราคาแบบนี้ก็ มีลุ้นอยู่นะครับน่าจะมีประตูนะครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างนะครับ มีเกมบุกที่ดีทั้งคู่นะครับ ก็ต้องดูว่า เลย15นาทีไปแล้วจะมีประตูหรือไม่นะครับ นาทีทองนะครับถ้าจะมีประตูก็อาจจะมา ช่วงนาทีประมาณ 30-35 เนาะน่าจะมีสัก1ประตูได้นะครับก็ยังไงสมาชิกถ้าติดตามอยู่ก็รอลงทุนนะครับที่ราคา1ลูกลงมานะครับไม้แรกแล้วก็ 0.75 แล้วก็ 0.5 ท้ายเกมนะครับก็ลองบริหารทุนกันดูสำหรับสูงแรกนะครับเชื่อว่า น่าจะมีอย่างน้อย1ประตูแน่นอนนะครับ แล้วก็อ่านใจเจ้านะครับเจ้ามองเกมนี้ว่าอย่างไรนะครับ ในเกมนี้เจ้ามองว่ามีโอกาสที่จะเสมอกันก็ค่อนข้างสูงนะครับ โดยที่ สังเกตนะครับจากราคาขาวนะครับให้ทางเจ้าบ้านได้เปรียบนิดๆนะครับแล้วก็ไหลมากินราคาปอนะครับโดยที่ให้ทางฝั่งทีมเยือน นะครับมีโอกาสดีกว่านะครับจ่ายให้ทีมเยือนนะครับชนะราคาปอก็คือ 1.83 นั่นหมายความว่าอาจจะเสมอกัน แล้วทางด้านทีมเยือนก็ชนะนะครับประมาณอย่างนั้นเนาะชนะ ส่วนราคา 0.5 นะครับ เจ้าให้ความสำคัญไปทางด้านทีมเยือนก็คือ บาเยิร์นมิวนิกมากกว่านะครับ โดยจ่ายน้ำ ฝั่งบาเยิร์นมิวนิก นะครับ 1.64 นะครับ ส่วนสูงเต็มเวลานั้นเขามองว่าเกมนี้ นะครับน่าจะมีประมาณ 3 ประตูนะครับ น่าจะมี ประมาณ 3 ประตู สังเกตจากการเปิดราคา 2.5 มานะครับ จ่ายน้ำฝั่งสูงเพียงแค่ 1.61 เท่านั้น นะครับ แล้วก็ไหลไปกิน 2.75 นะครับ นั่นหมายความว่าถ้ามี 3 ประตูจะจ่ายแค่ครึ่งเดียวของ 1.75 นะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าจะลุ้นประตูที่ 4 ได้ก็สามารถไปลงทุนที่ราคา สูงเต็ม 3 ก็ได้นะครับ เพื่อลุ้นประตูที่ 4 เนาะถ้ามี 3 ลูกยกนะครับ ถ้าต่ำกว่า 3 ลูกกินนะครับ ก็เป็นราคากลางๆนะครับสำหรับราคา 3 ประตู นะฮะก็จะประมาณนี้ส่วนราคาแนะนำลงทุนนะครับผมมองว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่ค่อนข้างสูสีนะครับ ต่างก็มีศักดิ์ศรีค้ำคอกันอยู่นะครับ น่าจะเล่นกันแบบระมัดระวังตัวนะครับ แต่ขึ้นชื่อว่าบอลเยอรมันนะครับ ยังไงก็ต้องมี 2 ประตูขึ้นอยู่แล้วสำหรับทีมใหญ่ เนาะราคาลงทุนผมขอไปที่สูงเต็ม 2.75 นะครับ เพื่อลุ้นประตูที่ 3 ชนะครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าจะไหลๆก็อาจจะมีประตูที่ 4 ก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วก็ส่วนฝั่งเต็ง ฝั่งเต็งนี้ผมเชื่อว่ามันจะเสมอ แต่ก็บาเยิร์นมิวนิกก็ดูมีภาษีนิดๆนะครับ จะเอายังไงดี <laughs> นะครับ จะเอายังไงดีกับคู่นี้นะครับ เพราะว่ามันก็สูสีกันทั้งคู่เนาะ ก็ เป็นทัศนะแล้วกันเนาะใครจะตามก็ตามใครจะสวนก็สวน นะครับ ก็ มองว่านะครับน่าจะมีโอกาสเสมอ ถ้าจะมีโอกาสเสมอขอยืนฝั่ง บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ขอยืนฝั่งบาเยิร์นมิวนิกโดยที่ลองที่ราคาปอเนาะ ก็จะได้น้ำสูงหน่อยนะครับ 1.83 ก็จะประมาณนั้นเลยนะครับ เผื่อบาเยิร์นพลิกชนะขึ้นมาได้นะครับ ก็ จะได้กินเต็มเนาะ ประมาณนี้สรุปนะครับ สูงเต็มอยู่ 2.75 นะครับ ส่วน บอลเต็งนั้นอยู่ฝั่งบาเยิร์นมิวนิกนะครับ อยู่ฝั่งบาเยิร์นมิวนิก นะครับ ราคาปอ 0.5 เนาะ0.0.25 นะครับ ราคาปอ 0.25 โอเค สำหรับท่านที่สนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ The Scoreboard ก็สามารถแอด QR Code นี้เข้ามาได้นะครับ แล้วก็ทักแอดมินว่าสนใจเข้ากลุ่ม VIP นะครับ มีค่าบริการรายเดือน นะครับ ก็ นะก็จะมีทัศนะแบบนี้แล้วก็มีคู่แนะนำประจำวันให้นะครับ เป็น list วันนี้มียาวนะครับ ตั้งแต่1ทุ่มยันตี 3นะครับ ก็ยาวๆกันไปเนาะมีบอลใหญ่หลายคู่อยู่นะครับ วันนี้นะมีบอลคู่น่าสนใจอยู่นะครับ ก็ลองดูเนาะถ้าสนใจก็แอดมาได้ครับ ทักทายมาได้นะครับ ส่วน ขอบ สมาชิกที่ติดตามกันอยู่เป็นประจำนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ฟังมาจนถึงนาทีนี้ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถ นะครับกดติดตามเอาไว้ก็ได้นะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินหน่อยนะครับ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนฝูงสนใจนะครับ แนวทางการลงทุนฟุตบอลสกอร์สูงนะครับ ก็แนะนำมาติดตามช่องกันได้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในวันนี้ครับ สวัสดีครับ